สามสอง อุ้ยนี่ไงบอกแล้วแยกปะล่ะแยกปะล่ะ
อุ้ย
คือเราเราจะมาถ่ายคลิปแบบใหม่คือไม่มีการเตรียม
ไม่เตรียมเลย
คือถ้าแบบถ้าไม่มีเตรียมเลยจะเป็นไงตอนนี้เราพอมองแล้ว ตอนนี้เราพอมองแล้ว
เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็ไม่ได้เตรียมนะ
เออเขามองรถ
เอ้ยไม่ใช่
ถ่ายรูปไง
รถล้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราถ่ายรูป
เราถ่ายรูป เออถ่ายรูปถ่ายรูปเดี๋ยวเออถ่ายรูป
มาแค่ถ่ายรูป วันนี้เราจะไปกินเนื้อกันแบงค์เอาเนื้อมาให้แต่เราจะมาซื้อวัตถุดิบกันก่อนครับ
ไป
เราจะซื้อเครื่องปรุง
อ่ะไป
แอบถ่ายปะเนี่ยแอบถ่าย
เออเราต้อง
ถ่าย
แอบ
แนวถ่าย
ใต้
ถ่ายอย่างนี้ปะ
ใต้กับเอ้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ใส่กางเกงในมาด้วย
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
อันนี้กระเทียม
ไม่เหลือถุงนี้จบจบ
มึงเอาไปสองสามถุงเลย
เออมึงก็ถุงใหญ่ดิ
ถุงใหญ่จบ
มึงจะถุงเล็กไปทำไมสองอัน
พอเหรอ
โอ้ซื้ออะไรกันวะเนี่ย คืออะไรวะ
มันคือผงโรยเนื้อที่แบบที่สุดของที่สุดแต่ก็เค็มๆเฉยๆอะ
ซื้อเสร็จแล้วแต่ยังไม่โดนยึดกล้อง
เราโชคดีแต่กำลังจะโดนอะ
เออนี่นี่ไม่ไม่กล้าเอากล้องขึ้นมาเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
คือเมื่อก่อนแม่ผมต้องเก็บนมสันไว้ให้ห่างจากว่าชอบมาทำอะไรวะ
เอามาทำอะไร
วาดรูปที่พื้น เราไม่รู้เป็นอะไร
นี่มึงออกรายการซูเปอร์เทนวะเนี่ยเอา
เราไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรเอาไปที่เอาชอบเอาแนวจุดแล้วก็วาดรูป
วาดไปวาดมาขึ้นชั้นสองภาพใหญ่ไปหน่อย
ไม่ดังบ้านเลย
ใหญ่ไปใหญ่มากลายเป็นภาพจำเรียบร้อย
เฮ้ยไอขึ้น เราก็จะไม่ตัดตอนไอขึ้นออก
เฮ้ยจุงเราซื้อกันไปทั้งหมดเท่าไหร่
สองหมื่นอ้าวไอ้จัด
ห้าร้อย ห้าร้อยดอลลาร์ก็ได้สองหมื่น
พี่มึงเอากล้องยัดหลังรถ
เออไม่นี่ไงไม่เป็นแบบนี้
เป็นสเต็ปของคุณซุง
เออเป็น step เขา ฮะฮะ
โอ้ยจะล้ม
เห็นป่ะพอปิดใช่ไหม
อ่าอ่า
ปิด
จบแล้วฮะ
ไม่
ยังไม่เอาอ่ะ
รายการเราไม่เตรียมไงเราก็เอาออกให้ดูว่าเราทำแบบนี้
อ๋อ
เออ
วันนี้เราสดลืม
เออวันนี้เราสดวันนี้เราสด
ตะกี้มุมมันเป็นไงวะ
อ่าเกมไม่อย่างงี้
เออเอออ่ะอ่ะ
เราขอเตาถ่านนั้น
โอเค
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชาว
ถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วครับ
อย่างโหด
ไปลุย
ลุย เราจะคงคงคอนเซปต์เดิมไม่เตรียม
อันนี้ถ้าเป็นเบื้องหลังอันนี้คือเบื้องหลังนะ
นี่คือเบื้องหลัง
คือเขาจะต้องจัดก่อนนี่
อันนี้อันนี้นี่คืออะไรอันนี้แบงค์ไปซื้อมา
อันนี้ ไทยวากิวสันสันนอกหรือสันในวะ
สันนอกสันนอกมึงบอกกูสันนอกเกณฑ์เกณฑ์เฟดปะ
เออสันนอก ฮะ
เกณฑ์เฟด
เกนเป็ดคืออะไรวะ
คืออะไรวะ
อ่ะ
ไม่รู้ครับขอหน่อยครับความรู้
อยากรู้อ่ะอะไร
เกณฑ์เฟดคือวัววัวที่กินหญ้า
อ๋อ
กินธัญพืชอย่างเดียว
เทพ
เนี่ยอันเนี้ยที่เห็นเป็นเนี่ยแดงๆเนี่ย
มันจะตบกู
อันนี้คือเลือดคนเลี้ยง
มันจะตบกูหนาเดี๋ยวโดนหนานี่นั่นนี่
เออ น่ะนี่อันนี้เป็นเนื้อ
อันนี้อันนี้แบงค์ทำมา
อันนี้เป็นไดเอทครับไดเอทเอง
มันเป็นเน็ตไหม
เออ เป็น
อ๋อ
กินทีตุ่มขึ้นเลย
โอ้โหแล้ว
จริงอันนี้เราจะมาวันนี้เราจะมาทำสองแบบนะครับอันเนี้ยจะย่างเตาถ่านแต่ชิ้นที่ไม่ค่อยสวยเนี่ยเราจะลองย่างเตาแก๊สแล้วเรามาลองชิมกันว่าอะไรอร่อยกว่ากัน
ใครจะหมดวะ
อ่า
โดยการที่เตาแก๊สอ่ะจะมีเนยแต่เตาถ่านไม่มีเนยแล้วก็โรยเกลือ
แล้วแล้วเนี่ย มึงทำให้ถ่ายยากเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ลืมเดี๋ยวมึงก็ลืมว่ามึงต้องโรยเกลืออะไรบ้าง
ฮิมาลายัน ไปต่อ
เออ
รวมหมดเนี่ยสองโลกว่าโล
ไอ้แบงค์แม่งเอากุ้งมาอีกเลยเจ้าของเลยนะเจ้าของเลย
กุ้งถัง
สภาพแบบนี้สภาพแบบนี้คือเจ้าของกุ้งถัง
ใช่ครับ นี่ไปตามจับกุ้งมาโดนโขดปะการังขูดขา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นส
โอ้
เอาไม่ใช่เหรอ
กูตเตอร์
สกูตเตอร์ล้มเลยเหรอ
สกูตเตอร์ล้ม
ทำเลยทำเลยทำเลย
โง่จัด
โอเคมาหิวแล้ว
ไป จุดเตาถ่านก่อน
และเอาขยื่นไงเนี่ย
น่ะ
เออว่ะเฮ้ยมึงฉลาดว่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรนะมึงทำอะไร
วันนี้ฝนตกนะ
ทำไมอ่ะ
ลงพื้นที่กระจุยเลยนะ
เออได้อยู่ธรรมดาเดี๋ยวคนเออจะธรรมดาไหม
นี่ครับ ลงไม่จำ เราก็ต้องไปจุดเตาแก๊สนู้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโลกไม่จำเลยนะโลกลืมเลย
โลกลืม
โอ้โห
แม่กูอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่ข้างใน
อยู่ในบ้าน
อ๋อโอเครอดรอด
รอดจริงป่ะสูง
ผมไม่เกี่ยวครับซุงทำคนเดียวอันนะ
เราจะบอกว่าเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบน้ำมันมันแยกชั้นกับน้ำแบงค์
แต่มันกระจายไปกับน้ำมัน
ปึ๊บเดียวโอ้
อันนี้เรียกเผาบ้านเพื่อน
มึงจะพูดดังดิ
ไม่ได้ สามสอง อุ้ย
โอ้ย
นี่ไงบอกแล้วแยกปะล่ะแยกปะล่ะ
น้ำมันมันแยกชั้นกับน้ำ
น้ำมันมันแยกชั้นกับน้ำแบงค์
บอกแล้วแยกเลยหน้าคงหน้าแข้งไปหมดนะเมื่อกี้เราจะเอาเนื้ออะไรก่อนดิอันนี้สดสด
อยากกินอะไรก่อน
ได้หมด
ไดเอทหลังสุดพระเอกอยากได้จานว่ะเพื่อน
ไม่กูคือกูกินเนื้อบ่อยมากชอบแบ่งเนื้อแพงอ่ะไปกินตอนท้ายมึงนึกภาพออกว่าว่าพอตอนท้ายอ่ะมันไม่อร่อย
มันจะ
เลี่ยนละเออ
เออมันไม่อร่อยแล้วจริง
งั้นวันนี้ เราจะมาจัดไดเอทกันก่อน
เออเราจะไดเอทกัน
ดู
ไอ้แบงค์เผาบ้านเพื่อนครับแบงค์เผาบ้านเพื่อนไอ้แบงค์เผาบ้าน
ยังไม่ร้อนเลย
ว่าแต่กูมึงอ่ะบีบเอาบีบเอา
เพื่อน
รักกันรักกัน
เออถือกินเลย
มึงกินได้เหรอ
กินยังไงกินยังไง
เออกัดเลยลองดูจริงอันอันนี้เรื่องจริงมันกินได้
อันนี้นะครับเป็นแอปเปิลสายพันธุ์ใหม่แอปเปิลเขียว
แอปเปิลเขียว
เต็มชัวร์นะกูเปิดก่อนนะ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง กินได้ปะ
อร่อย
อะไรถามจริงอร่อยปะ
อร่อยมั้ย
เออแอปเปิล มึงอมมึงยังไม่ทันได้กินเลย
ไม่เอาเหม็นพริก
นี่ดูนะทุกคน อันนี้คือแบบไม่ได้เตรียมสักอย่างเลยอันนี้คือทำกินกันจริงๆ
ไม่เอาเพิ่งเพิ่งรู้ตัวว่าจะถ่ายเมื่อวานด้วยซ้ำก็คือว่าไอ้แบงค์บอกว่ามีเนื้อไดเอทมาลองกินเปล่าว่าไหนๆจะทำแล้วก็อ่ะถ่ายไปเลย
อ่า
สักหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวไม่มีคลิปลง
ในนี้เริ่มไม่สวยแล้วเพราะว่ามันละลาย
ให้ขอย่างเบคอนดิ
เอ้ยมึงเอาเบคอนลงเลยเอ้ยไม่เอาน้ำมันเบคอนเลยมึงเอาเบคอนลงเลย
ได้งั้นเบคอนก่อนเลียวจริงวันนี้บอก
อันนี้เร็ว
เร็วดิมือยังไม่ล้างเลย
โอ้
ไปวาง
เดี๋ยวยังไม่หมด
ตอนแรกเราจะซื้อเป็นเบคอนแท่งนะแต่ไม่มีทรงเลยจัดเบคอนแบบนี้มา
อืม ใช้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันมีน้ำมันเหมือนกันมึงว่ากูควรแกะอันนี้เลยปะ
อ่าเออไม่ต้องหรอกเรากินเองเรากินเองอันเนี้ยแต่น้องๆทุกคนต้องรักษาความสะอาดนะบอกไว้ก่อนแต่แก
ไม่ต้องอะช่างมัน
อ่ะ
เบคอนที่ลงไปน้ำมันเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเราใช้น้ำมันนี้แหละ ก่อนอันเนี้ยซื้อบลูชีสมา
อื้อหือ
คือนึกถึงตอนที่ถ่าย
ไอโฟน ไอโฟน
iPhone ตอนนู้น
iPhone ตัดตัดภาพไป
กินเหมือนตีน
สามสองหนึ่งไปกินพร้อมกันกินพร้อมกัน
อร่อย
เคี้ยวเคี้ยว
ของกูก็
อ่าโอเคแล้วตอนนี้เลยซื้อมาอยากรำลึกถึงวันนั้นอ่ะซูมก่อน
ไม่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 มึงเป็นคนซื้อมึงก็กินดิ
คือวันนั้นกินไม่ได้เลยนะอ่ะให้ดมก่อนแป๊บนึงให้ดมก่อน
เหมือนเหมือนมึงเหมือนมึงล้วงตูดให้กูดม
กลิ่นมายันตรงนี้เลย
เอาจริงๆปะ
ก็ไม่แย่นะมึงอะ
ก็ก็กินได้อะ
เห็นปะ มึงก็แบบเงี้ย
อ่ะแบงค์อ่ะ
เหมือนเหมือนอ้วก
กิน
ดมดมแล้วก็จะอ้วกแล้วเนี่ย
เด็กอ่ะ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ขอลอง แค่นี้พอ
ไม่โอ้โหเขากินเป็นชิ้นเลย
เอาเสือกอร่อย
เออ
มันเอาไว้กินขนมปัง
รสชาติไม่แย่นะกิน
ตัดมาเบคอน
เราจะทำจนกว่ามันจะกรอบนะครับ
อืม
เอาแบบหมักก่อนพร้อมรับประทาน นี่อันนี้เอาแบบลงเกลือก่อนเกลือ
โรงเกลือที่ขายของก๊อปปะ
ฮะ
เฮ้ยอันนั้นนาเกลือเฮ้ยลงเกลือถูกแล้ว
ฮะ นี่คือวัตถุดิบลับ
ว้าวอุ้ยไม่มีกิน
คืออันเนี้ยไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นจะตกประมาณไม่ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารแบบอเมริกาอะไรเงี้ยก้อนประมาณเจ็ดร้อย
ห้าร้อยหกร้อย
อืม
แต่คือสั่งมาเฉลี่ยประมาณเนี้ยประมาณสองร้อยบาท
มึงสั่งที่ไหนเนี่ยของปลอมไหมเนี่ยตับหมูเนี่ย
เออ ต้นทุนวะเนี่ย นี่คือฟัวกราครับเดี๋ยวย่างให้ดูกูว่านะ
ไม่ออกว่ะเปิดทุบดีกว่า เฮ้ยซุงไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไร
ซุงไม่ใช่ไม่ใช่ซุง
บทไงบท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 
โอ้โหกลิ่นเบคอนมาครับเพื่อน
ใครบอกรอนสันไว้จุดไฟ
เออมันเอาไว้ทุบนี่ทุบพริกไทย
เออ มันไว้ทุบพริกไทยบดพริกไทย
เป็นเม็ด
มาดูเบคอน
กอดปะล่ะ
ซอสซอส
เออ
นี่อันนี้
เราได้น้ำมันเบคอนแล้วเว้ย
เอ้ย
อุ้ยลุงอันนี้เอาไว้กิน
มันติดมันติดมือมันติดมือ
นี่ น้ำมันเยอะไปปะอันนี้อันนี้ไม่ใช่สเต็กเนื้ออันนี้เนื้อทอด
อันนี้ทอดเนื้อทอดเนื้อเทวดาทอดเราต้องรอน้ำมันเดือดก่อน
อืม โอ้โห
เดือดยังวะเอามือเอามือลงไป
เดือดแล้วเดือดเกินแล้วเพื่อน
มึงเอามือลงไปดิ
เดือดแล้วควันขึ้นแล้ว
เอาเดือด
โอ้โหโหดโหด
กระเทียมกระเทียมนี่ก็ต้องทุบก่อน
กระเทียม ต้องใหญ่ๆเลย
อ่ะ
ต้องทุบก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
คือถ้าไม่อร่อยก็จะบอกว่าไม่อร่อยถ้าอร่อยก็จะบอกอร่อยเราจะไม่แบบไม่ไม่อร่อยแล้วบอกอร่อย
เราจะไม่ยอ
จบแล้วไอ้แบงค์ย่างเนื้อแบบนี้
ทำไมวะต้องต้องยังไงต้องอย่างนี้
แบงค์แม่งไม่เรื่อง น่ะ เนื้อเนื้อเขาห้ามกลับกัน
อืมมันต้องกลับ
ต้องแบบกลับทีเดียวเดี๋ยว
ครั้งเดียว
ก็นี่ไงทีเดียว
พ่อมึงย่าง
พอแล้วเนี่ย
เพราะเมื่อกี้มันกินอย่างเงี้ยเหรอ
ได้ยังไม่สวยเลย
เออทีเดียวจริงๆจริงๆ
จริงเหรอ อ่าได้ อ่ะ
ตัดมาด้านย่างเดี๋ยวเราย่าง
อันนี้คือย่าง
ไฟยังไม่แรงอะมึง มันต้องแรงๆอะ
หุ้ย
อุ้ย
กูว่ามึงเหนื่อยนะตอนนี้
มาแบบขอแบบเสียงแบบ ฟังฟังฟังใกล้ใกล้ใกล้ โอ้ยมือมือกูเนี่ยซื่อ
เดี๋ยวยังยัง โอ้โหอันนี้ได้ยินจริง
โอ้ยร้อน ถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังมึงลง
เขาบอกว่าถ้ามีเดียมแรต้องจิ้ม
ใช่ต้องนิ่มประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มเนื้อจิ้มเนื้อ
จิ้ม อันนี้แหละ
เฮ้ย
แต่จริงๆอะได้แล้ว
เออ
ต้องทำอะไรรู้ป่ะเอามาย่างต่อ
ทำไมอะให้น้ำมัน
ให้
เอา
ออก
กลิ่นเอาอ๋อ
สีเอาสีเอาสีเอาอันนี้กระเทียมครับ เอากระเทียมพักไปก่อนน้ำมัน อย่าบอกแม่กูนะ
อันนี้เนื้อไดเอทนะ
แล้วก็ตัด อันนี้ไดเอทครับ บูด
อันนี้ได้ละ
เออ
อันนี้สวยละทำไมมันดำวะ
มาขึ้นเลยพอแล้ว
เออพอละ
อืม
เออพักไว้ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะ
พักไว้หนึ่งนาทีไม่งั้นแตก
ไม่ไม่เรารายการสดเราหิว
โอ
โอ
เดี๋ยว้
้
ดิบ
เฮ้ยกลิ่นหอมว่ะ
โอ้โหด่าเลย
ฉากสุดท้ายเผื่อมีดบาดปากกู
อย่าโดนด่า เด้งลอง
เออ
โอ้โห
ดีปะ
เต้มึงต้องกิน
นะ นี่นะทุกคน นะ
อืม
หืม
ทำอ่ะ
ดีมึงเอามาอีกทีนะดี
อืมอีกชิ้นนึงอ่ะ
อือหือเนี่ย
ครับครับฟังเสียงฟังเสียง
ดูดู
ขายเต้
โอ้ อันนี้ไดเอทแบบทอดนะครับ
กลิ่นเหมือนไก่เลย
เออเสือมา
เออ ผ่านโด
อกไก่ชัดๆเดี๋ยวดูน้ำดูน้ำน้ำหยดติ่งๆอ่ะดูดิ
อืม
ไม่ไม่แล้ว
ลงต่อเลยป่ะเนี้ย
อือหือ
ไดเอทเอาไดเอทลงไปเลย
เออไดเอทเดี๋ยวไปย่างกันหนึ่ง
โอ้โห
เราจะลงแบบเวอร์ชั่นเนย
โคตรฉ่ำ
นี่ครับลงแล้ว อันนี้ข้างละสองนาที
โอ้โหแบบนุ่มมากอ่ะจับดูรู้เลยว่าดิบ
ไดเอท
<laughs> ไอ้แบ๊ก
อืมต้องกินอย่างนี้เพื่อน
เงี้ยเหรอ
เออ
อืม
เชื่อกูดิ
ลอง
กูดิบไป
หั่นถูกฝั่งป่ะ
<laughs>
นี้
มันจะหอมมาก
จริงเหรอ
อืมลองดู
หอมมาก
มา
ได้ไหมต้องกินนี้
แต่ว่าเหนียวไป
จุ
ได้งั้นเดี๋ยว
จุเนื้อ
เออว่ะกูว่าเหนียวไปว่ะ
ไม่เอาไปย่างต่อ
เอาลงใหม่
พอแล้ว
ว่าสุก
สุกไป
แข็งเหรอ
เออ
กูสัมผัสได้ว่าสุกไป
เอาแล้วชิ้นเนี้ยพริก
เออกินกินดิ
ทิ้ง อืม ทำปะ กูว่าสุกไป
อืมมันก็ยังนุ่มอยู่
แต่ก็นุ่มไดเอทรอบสอง
จริงเหรอ
โอ้โหอันนี้น่าจะดี อือฉ่ำมาก
แบบโอ้โหน้ำนี่หยดติ่งๆอ่ะ
น้ำหยด
หอมอ่ะหอมมาก
ดีหอมหวานเลย ให้ลอง
มา มา
หืมหวานมาก
นี่ครับชิ้นนี้พระเอกไดเอท ดูลายมันมันเนี่ย
หืม หืม
หืมมาละลายหมด
โอ้โห อันนี้นะเราจะข้างสักสองนาที
โอเค
สองสามนาที
ไม่ไม่เดี๋ยวคนจะหาว่าอันเนี้ยคือเรากินเบียร์เปล่า
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เบียร์นะครับชา
มันคือชา
ดีมากอันเนี้ยเข้าผมด้วยครับ
อร่อย มาแล้วครับข้าว อือหือเปิบเปิบ
โอ้อันนี้ดี
อือหือ
หยิบเลย
เออ
แจกจ่ายเพื่อนก่อน
ตรงไหนเอ็ดขึ้นเลยเพื่อน
โอ้โหนิ่มนิ่มเกิน
เอาอีกเอาอีกวะล่ะ
โอ้ดีดีมันดีมาก
อันนี้กำลังดีอ่ะ
รอรอแป๊บนึงอันเนี้ย
รอหนึ่งนาที
นี่ต้องหยิบอย่างงี้ต้องหยิบข้าว
ป้อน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 เอ
โคตรอุบาท
้
โคตร
ย
ทำไมมันใหญ่ยังวะ
อุบาท เฮ้ยเยอะ โหคือแบบดีมากอ่ะ
โอ้โห โอ้โห สภาพซุงไม่กินข้าวมากี่วันมาเพื่อน
ต้องแบบนี้
แล้วก็ตบด้วยกระเทียม
อะไรปุ้งปุ้ง
เอาเลยเอ้ยเอาออกเร็ว
คิดว่าแมลงเหรอ
อืม
ไม่คิดฟัน ขออนุญาตเปิด
เอาเลยจ้ะ
โอ้ยหยดติ๋งหยดติ๋งครับ
โอ้โหให้ดูให้ดูน้ำให้ดูน้ำ
เดี๋ยว
อ้าว
หยดแล้วหยดแล้วตะกี้เห็นอยู่
น้ำเหรอ
ไอ้สัส
ผล หืม
เบียร์
หืม
ทำหน้าขึ้นสวรรค์เนี่ย เป็นว่าผีเข้า
โหดีมาก
ตบตบกระเทียมไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลอะไม่ได้มาถามเอง
อืม
เดี๋ยวเรามาย่างกุ้งต่อครับ ดูดูดู ต้องใช้ไฟแรง
ลงตรงน้ำมันเลยเพื่อนสามสอง ต้องรอ
ดูดูน้ำมันดิ
ได้เลิกในการกลับ
เราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเรากลับกุ้งแบบ วันนี้ไปไม่อยู่ใช่ปะถือว่าอดไป
เปล่าแต่เดี๋ยวเราตอนเย็นเราก็ไปหาไปนะ
ใช่เราไปกินกับไปอีกรอบนึง
โฟกัสได้แล้วโฟกัสได้แล้วโฟกัสได้แล้ว
สามสอง โอ
โอ้้
ยนึกว่ากากหมู จบเลย
เนี่ยเดี๋ยวได้แล้ว
อีกสักสามสิบวิ
ทำอาหารกันแพงนะแต่แบบถ้ากินถ้าอะไรกันแบบ
ไม่มีอะไรจะทำเลย
น้ำพริกปลาทู ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ครับเตาแก๊สครับ
อือหือพระเอกทันทีครับโฟกาว
โค เอาเนื้อเหลือ
เนื้อเหลือก็เรียบร้อยซุงเรียบ
ให้ดูให้ดู
โอ้โหอย่างนุ่ม
โอ้โหดิบ
โอ้โหดิบดิบเกินมันแข็งเกินว่ะ
โอ้โหดิบ เราลืมละลายน้ำ
ใช่
แต่ไม่ได้อะ
ด้านขวาได้แล้วโอ้โหนุ่ม
โอ้โห
นุ่มตามมีด
โอ้โหคือดีอะ
สาม เป็นไง
ละลาย
ละลายในปาก
อืม
โอเคแก้มือ
กุ้งไม่เสีย
ไฟมันเบา
ต้องหาคนขายกุ้ง
กุ้งถังเนี่ยยิ่งรู้ใหญ่
ตรงรัชดาปะ
อืม
ที่จริงวันนี้กะว่าไม่ได้จะถ่ายไงแต่อยากให้ทุกคนเห็นไงว่าแบบปกติชีวิตเออ
อยู่กันทำกันแบบนี้
ทำกันแบบนี้
นะ
แต่แค่ไม่ได้ถ่าย
กินกันใช่กินกันอย่างนี้ทุกวัน
เออ
เขาเกินไปจะเอาตังค์ที่ไหนกิน
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
โอ้
เรียบร้อย
ดีจัดอะ
ดีเลย
ไม่ต้องลงน้ำหนักให้เต้ลองก่อนให้เต้ลองก่อน
กินร้อนๆน่ะเป็นไง
อือ
เอาหน้าขึ้นสวรรค์ โอ้โห คุณนึกว่าแบนดอน
เลือกนะ เฮ้ยอร่อยว่ะ
ไปต่อมาสตาวิน
มันต้องอีกหน่อยอันเนี้ย
มันไม่ร้อนแล้วเพื่อนอมน้ำมันแล้วเพื่อน
เออปล่อยปล่อยนมอ่ะถ้าเป็นรายการปกติใช่ปะ
อืม
สมมติเขาหั่นแล้วมันดิบเขาจะแบบตัดทิ้งแล้วก็ลงไปแช่ไว้ถ้ามันหยิบใหม่เนี้ยเราบอกจริงว่าแม่งดิบเราเลยต้องหยอดใหม่
เขาจะ อ่า <laughs> สดสดร้อนๆนะครับ
เหลือ
กุ้งได้แล้ว หัวมันมัน
คือดีจัดทำไมกุ้งนี้ตัวเล็กวะ
มันคือกุ้งขาว
ส้ม
<laughs> พัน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 
อ๋ออ๋อ มากินให้ดู
เออโอ้โหเละเป็นไม่อยากจะพูดเลยเข้าปากไปแล้วครับ
โห อือหือ
อือหือเป็นไง
คือดีมาก
ละมุนใช่ไหม
ถูกด้วย
สองร้อยแหละ
เอาจริงเอาจริงมันมันแพงนะเว้ยแต่หมายถึงว่าถ้าเราไปแบบไปกินข้างนอกอ่ะ
รู้แรงอ่ะ อืม
มันมันแพงกว่านี้ไง
อืมเดี๋ยวแกะกุ้งเสิร์ฟซุงกับเต้นะครับอยากกินแบบนี้ไปได้ที่ไหน
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เติมน้ำเติมน้ำ
อยากกินแบบนี้ไปได้ที่ไหนฮะกุ้งถังครับ
ที่ไหนสาขาไหน
เลียบด่วนรามอินทราเราอยู่ตลอด
ขายไว้ขายไว้เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้เผลอไม่
ขายไว้ ของจริง
เผื่อไม่ได้ขายของเลย
ได้
ซุงส่งมาก็ต้องขายแต่แฟนเต้ไปกินมาลำไส้อักเสบ พาไปกินอีกรอบถ้าเป็นจริงๆแบงค์
เอออ่ะ
confirm เลยว่าใช่
ไม่ไม่เตะ
เดี๋ยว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 ไปต่อเดี๋ยวไปต่อไปดูไปดูในช่องเต้
อย่าลืมไปติดตามครับช่องนี้ นี่เดี๋ยวจะไปถ่ายกันนะลาเต้ ซี เอ็น พี โอเค
ครับ
ไวอ่ะพวกมึงไวกันไวจริงเผลอเผลอกล้องไม่ได้เลยนะ
ไวหกขายของ ต้องขายของ
เมื่อกี้หลังกล้องซุงส่งจังหวะมาเราสาวกันยับดูมันกุ้งดิ
ไปไปไปหยิบไปหยิบน้ำ
นะขอขอขอ
อันนี้กุ้งจากไหนครับ
กุ้งจากร้านกุ้งถังครับ
ว้าว
เฮ้ยซุง มึงชอบอันเนี้ย กินกับข้าว
มึงจะเทอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรก็มันก็เทหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้
อือหือ
ฉ่ำปะ
หอม
อันนี้กุ้งแม่น้ำเออกุ้งแม่น้
กูเด้ง
โอ้ยขอบคุณครับ
เด้งมาก
ำโอ้โหเนี่ย
ดูดิ
ขนาดยังไม่ทันกินก็คันปากแล้วสดจัด
ดูมันดิ้น ที่จริงอ่ะต้องบอกว่าสดมากนะในถุงเนี้ย
อืม ยังดิ้นอยู่เลยดู
มันกระโดดเข้ามาในถุงแล้วเว้ยไม่ได้จับมานะมันยังไม่ตาย
ดูก่อน ยังไม่ตายยังไม่ตายไอ้เหี้ยรีบย่าง
ย่างก่อน ย่างกุ้งที่พม่าเรียบร้อย
ครับก็จบละ นี่คือวันวันว่างถ้าวันไหนไม่ว่างอ่ะ
ก็ต้องวาง
ก็ไม่ว่างอ่ะ
ก็คือปกติก็คือทำกินอย่างนี้กันบ่อยแต่ปกติคือไม่ไม่ได้ถ่ายกันวันนี้ก็มาถ่ายให้ดูว่า กินกันยังไงก็แบบสถุนเงี้ยแหละ
ชีวิตจริง
แล้ว
แต่หน้ากล้องก็ต้องดีๆฮะ
ใช่
อืม
ไหนเต้เอากล้องถ่าย
แป๊บนึงนะมีช้อนไหมครับ
อ๋อน่าน่าน่า
มือเปื้อนครับ <laughs> ตกเลยตกเลยอย่างเงี้ย
กล้องตัดกล้องตัด
อันนี้คือเก็บจริง
เก็บจริง
เก็บจริงๆ
ๆอันนี้คือเก็บจริงๆเออ
ๆปกติเราต้องเดินไปปิดปั๊มน้ำแล้วค่อยถ่ายเสียงเข้า
อันนี้มัน
อันนี้ไม่มีอันนี้เรียว
เอออันเลียว
เลียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เหตุผลที่เรียวคืออะไรรู้ป่ะ
เพราะ
ขี้เกียจ
มึงกับกูแม่งเหมือนกันวันนี้แม่งเลียวสุดๆเลียว
ไม่เชี่ยอะไรกันวะ
อีไอ้เหี้ยเอาหนองมาป้ายกู
เกิน แหละชิมแหละ
จบครับบ๊ายบาย
เจอกันครับบ๊ายบาย
บาย
เจอกันคลิปหน้า
บายดิ